สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็คือเก่านะคะย่ำแรงๆนะกับคุณยากอะ มา ปลูกพริกนะคะมื้อนี้นะคะพูดพี่น้องเบิ้งคุณย่าตั้งไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยนะคะ นะคะ มื้อนี้สิปลูกพริก พันธุ์ ขาวมณีนะคะ เวลาเฮ็ดเวียกนะคะมื้อนี้ออกโอ้โหตาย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 พี่น้องมื้อนี้นะคะออกมาค่ำนะคะ ออกมาค่ำจากหน่อย เนื่องจากว่า มันหยังล่ะธุระหลายนะคะกลับไปเอาต้นกล้าพริกน้ำนะคะ ก็เลยค่ำจากหน่อย ก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง ปลูกปลูกไป รอหาหมูมือนี่นึกว่าสิมีผู้มาปลูกซอยนะคะ ก็บ่มีคือเก่าพี่น้อง จักไปไสนะคะเพื่อนสาวก็ได้ หากันบ่เจอ คุณย่าใส่ร่องก้นหลุมก่อนนะคะ ร่องก้นหลุม พริกอันนี้นะคะเดือนหน้าก็น่าจะเป็นหมากค่ะเด้พี่น้อง นี่ โตเร็วโตไวนะคะ ต้นใหญ่ เอาออกจังสิ คุณย่าเจ็บมือนะคะมันก็เลยบ่ค่อยถนัด นะคะ ซาซา นี่นะคะ หลุมมันเลิกพดเนาะ จักหน่อยนะคะ เจ็บมือตรงนี้ก็เลยเฮ็ดไหนเฮ็ดงานบ่ค่อยถนัด นะคะ ถามว่า อันคุณย่าก็จะเฮ็ด คู่มือแท้ว่าซั่น บ่เฮ็ดคู่มือมันก็บ่ได้นะคะเพราะว่ามันกินคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ กินทุกวันนะคะเราก็เลยต้องทำทุกวัน เฮ็ดคู่มือ งานนะคะ งาน งานการเฮ็ดอันเกี่ยวกับนี่ละเกี่ยวกับเกษตรนี่ มันเป็น มันเป็นอย่างไรมันเป็นงานของ เจ้าของนะคะเขาเป็นอ่านายของเจ้าของพี่น้อง นะคะ เป็นเจ้านายของตัวเอง เขาเมื่อยเขากับพัก คือกันกับค้าขายอะไรพี่น้อง แต่ว่าค้าขายมันมีคนซื้อ เขากับพักคือกัน <laughs> โอ้ย ผู้เฒ่านะคะ เฮ็ดเวียกไปจมไปน้ำ อยู่ผู้เดียว มื้อนี้จักสิได้จักหลุมดอกพี่น้อง สาม เอามา ว่าสิลงให้มันได้ร้อยหลุมนะคะจักสิหอดจักหยัง เขาเจ้าว่ากิโลละสองร้อยบาทพี่น้องพริกสดคุณย่าก็วู้ยตายตายตาย กระตือรือร้น อยากได้นะคะ อยากได้สองร้อยบาทโลละสองร้อยบาทคือข้าเจ้า เมื่อนี้ก็สิได้อยู่เดี๋ยวจักสองแสน <laughs> เป็นไปได้อยู่บ่ <laughs> เป็นไปบ่ได้ <laughs> เป็นไปบ่ได้ก็ให้มันเป็นไปได้นะพี่น้องเนาะนะคะ เศรษฐกิจคู่มือนี่พี่น้องยากยาก หาเงิน ก็หายากนะคะหาลำบาก จักสิไปหาจังใดอันเท่าๆจังสิไปรับจ้างเขาเจ้าก็บ่ได้อยากเอาเด้นะคะ นี่พี่น้องต้นนี้ไงต้นนี้ เขาเจ้าว่าหมดวาระแล้วว่าซั่น อันแต่ว่าย่ามกินเขาบ่ได้หมดวาระเด้บัดที่นี่เนาะ เขาก็ต้องกินคู่มือนะคะ นักกันนักพี่น้อง ถุงกันใหญ่ไม่ใหญ่จอยเฮ็ดไป ถุงใหญ่ เออ คุณย่า บ่ค่อยแข็งแรงนะคะ ในกล้ามเนื้อของคุณย่า สิบ่หัวซัก <laughs> เดี๋ยวได้พี่น้อง ใส่เวลาในการดึง นิดหน่อยนะคะ นี่ไง อึ๊บ ค่อยๆลงไปนะคะเห็นบ่พี่น้อง ที่นี่เขากะ ล่องก้นหลุมลงไปนิดนึงนะคะใส่ปุ๋ยลงก้นหลุมแล้วก็กลบนะคะ บ่ยากพี่น้องการปลูกหมกพริกบ่ได้ยากนะคะเดือนหน้าคุณย่าสิพาพี่น้องมาเก็บนะคะเก็บพริกน้ำกัน อันนี้เป็นพันธุ์ขาวมานี่เดซี่ มานี่แล้ว มีแต่อันนี้แหละพี่น้องแพร่แว่อยู่นะคะนี่เป็นหมูคุณย่า ไหนไหนไหน สิปลูกหมกพริกซอยกันใช่บ่ สาวเดซี่นะคะ เมื่อนี้ไป ไปเอาวัน ผ้าหลาน ผ้าหลานไป ไปเบิ่งงานสวนเข้าเจ้า หลานไส้ เพิ่นว่าอัน ทำไมไม่ไปดูงานที่สวนน้ำเพิ่นว่า เลี้ยวเบิ่งน้ำก็บ่ได้อยากอาบพี่น้องเพิ่นจะไปสวนน้ำ นี่นะคะ นี่การปลูกเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณย่าจะปลูก คุณนะคะปลูกให้มันแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะแล้วก็จังแล้วคุณย่าจังสีถ่ายให้เบิ่งเนาะ นะคะ เมื่อย เดี๋ยวจังน้อยคุณย่าไปกินกาแฟกันเด้อ กินกาแฟก่อนนะคะ หอดไม่ได้กินกาแฟกินกาแฟตอนแรกเด้กินแล้วแล้วกะ กินแล้วแล้วกะยังล่ะกินแล้วแล้วกะนอน <laughs> ข้าวแรงบ่ต้องกินนะคะ เดี๋ยวปลูกยักสองต้นเดี๋ยวคุณย่าก็จะไปกินกาแฟแล้ว เมื่อยเด้พี่น้อง เสียงหายใจนะคะ ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกนะคะ แต่จังสี่ละ บางคนนั่น แซวอยู่เด้ โอ้ยไม่ใหญ่ว่าสั่น อันบ่หาอันผู้บ่าวมาปลูกน้ำว่าสั่น อยากหาอยู่คือกันล่ะหาบ่พอ อยากได้คือกันนะคะ อยากได้ชนิดอันนั้นนะ เจ้าเอิญยังก็ เศรษฐีนั่น เท่าๆก็สร้างมันเถอะนะคะ อืมมันบ่บ่มีแบบนี้ มีอยู่อันเศรษฐีอันหนึ่งเศรษฐีน้อยแต่ว่าเราตายแล้วนะคะ <laughs> เศรษฐีใหญ่มันบ่มี เฮ้ย ตัวนี้ อย่าหลงบ่คือจังห่างแถบัดนี้ นี่นะคะรองก้นหลุมนะคะรองก้นหลุมแล้วก็ใส่จังซี่ พี่น้องอันเดี๋ยวอัน อีกสองมือนะคะคุณย่าสิให้น้ำมัน ให้น้ำมัน หมักอันนั้น โอ้ยหมักสลี อุ้ยมันคือลึกแท้ ให้น้ำหมักสลีนะคะ ตั้งนอนเลยเด้พี่น้องอันนั้นก็บ่ดนนะคะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะ แต่ว่าหมักแตงโมนี่ว่าสิให้มื้อเช้านี้หรอกโอ้ยไฟดับนะคะก็บ่ได้ให้น้ำแตงโมกลับเมื่อบ้านซื้อๆ เห็นบ่พี่น้อง บ่ยากเนาะในการปลูกนะคะ สำหรับพริก บ่เป็นเรื่องน่ายากเกษตรนี่อันงานเกษตรนี่เป็นงานที่ เป็นงานที่อิสระ สบายนะคะ คักกับคักพี่น้องคักนะสำหรับอันคนมักนะคะ ถ้าคนบ่มักก็คือจังว่าน่ะละ เออเขาเจ้าก็ว่ามันเมื่อยโอ้ย มันจะมาเป็นจังสี่บัดนี้ แต่ว่าส่วนตัวคุณย่าหรือคุณย่ามักนะคะ ว่าสิปลูกหลายๆอย่างพี่น้องเขาเจ้าถามสื่ออหยังมีเหมือนจังสินะ แล้วก็เวลาเฮาอยากกินอีหยังก็ได้กิน ปลูกในสิ่งที่อยากกินนะคะกินในสิ่งที่เราปลูก เนาะเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ นี่มือกับพับบ่ได้เด้นี่ อ่ะ เอาสักนี้สักก่อนเดี๋ยวคุณย่าจะไปกินกาแฟก่อนนะคะแก้วกาแฟคุณย่านะพอดีศอกหนึ่ง บักง่ายเลยนะคะ เนาะกินกาแฟแล้วจังค่อยมาคุยกันต่อนะคะ โอเคกินกาแฟก่อน เรียบร้อยนะคะพี่น้อง เรียบร้อยนะคะ โอ้ยจนว่ามืดพี่น้องบ่เห็นหงเลยนะคะ ฟ้าวนะคะว่าสิไทยพี่น้องได้เบิ่งอยู่ นี่ บ่เห็นอีหยังเลยตอนนี้นะคะ บ่ได้ ให้น้ำเลย เดี๋ยวจังใดนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังค่อยมา มามาเบิ่งมาเบิ่งนะคะ มื้อนี้มันมืดคุณย่าออกมาค่ำนะคะ โอ้ยบ่ได้เห็นหงเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหยังนะคะได้ยินแต่เสียงคุณย่าซื่อๆอ่ะ เอาสำนีนะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคุณย่ากลับบ้านก่อนนะคะมันมืดแล้ว โอ้ยสัวสิเมื่อฮอดบ้านบ่ได้ธรรมดาเด้บัดที่ นะคะ ระยะทางสองกิโลเมตรสิมีรถโดยสารเมื่ออยู่บ่ <laughs> อยู่ดีมีแฮงมีความสุขนะคะ พบพอกันไหมเนาะ พอละคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสวัสดีจ้า